ซีรีส์ 60 เดือนสุดท้ายฐานเงินสมทบไม่เท่ากันนะครับจะคำนวณยังไงได้บำนาญเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน หัวข้อ topic วันนี้ส่งประกันสังคมมา 18 ปีนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเงินเดือนนะครับไม่เท่ากันดังต่อไปนี้นะช่วง 5 ปีสุดท้ายนะครับปีที่ 1 12,000 บาท ปีที่ 2 12,700 บาท ปีที่ 3 13,400 บาท ปีที่ 4 14,000 บาท ปีที่ 5 15,000 บาท จะได้บำนาญเท่าไหร่คำนวณอย่างไร มีหลักการคิดแบบไหน เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับเราจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่า นะครับคือถามว่าทำไมถึงต้องคำนวณแบบแยกคือเพื่อให้เห็นนะเพื่อเห็นภาพว่า 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมันมาจากไหน เพราะว่าในหลักความเป็นจริงเนี่ยบางคนเนี่ยเงินเดือนเนี่ยมัน 15,000 ในเดือนสุดท้ายหรือในปีสุดท้ายเท่านั้นเองก่อนหน้านี้มันไม่ได้เงินเดือนเท่านี้หรอกนะครับและในหลักความเป็นจริงเงินเดือนเราเนี่ยมันขึ้นเป็นรายปีใช่ไหมปีหนึ่งมันขึ้นทีหนึ่งนะครับขึ้นทีหนึ่งก็แล้วแต่ว่าคือจะขึ้น 200-300 หรือหลักพันก็แล้วแต่เนื้องานแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ที่บริษัทเหล่านั้นนะครับจะขึ้นให้คุณ นั่นเองนะครับหัวข้อวันนี้นะปีที่1เนี่ยเงินเดือนมันอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับคูณ12 ก็ได้ 144,000 บาท ปีที่2เงินเดือนอยู่ที่ 12,700 บาทคูณ12 ก็ 152,400 บาท ปีที่3เงินเดือนอยู่ที่ 13,400 บาทคูณ12 ก็ 160,800 บาท ปีที่4เงินเดือน 14,000 บาทคูณ12 ก็ 168,000 บาท ปีที่5เงินเดือน 15,000 บาทคูณ12 ก็ 180,000 บาทนั่นเองนะครับ คราวนี้เรานะครับแยกแจกแจงพวกนี้แล้วนะเราก็เอามาบวกกันเลยนะครับ 144,000 บาทบวก 152,400 บาทบวก 160,800 บาทบวก 168,000 บาทบวก 180,000 บาทนะครับรวมทั้งหมด 805,200 บาทนั่นเองนะครับหาร 60 ก็เพื่อให้มันแปลงเป็น 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับเอา 805,200 หาร 60 ก็เท่ากับ 13,420 บาทนั่นเองนะครับฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,420 บาทนะ พอได้ตัวนี้แล้วเอาไปคำนวณเลย ทำงานส่งประกันสังคมมา 18 ปี 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 420 บาทนะครับวิธีการคิดนะ18 ปีลบ15 เท่ากับ 3 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 3 เท่ากับ 4.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 4.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น 24.5% 24.5% ของ 13,420 บาทเท่ากับเงินบำนาญ 3,288 บาทได้รับตัวนี้ไปเลยนะครับ บำนาญตัวนี้นะได้รับไปตลอดชีวิตเลยด้วยนะครับนี่คือวิธีการคำนวณนะครับฐานเงินสมทบ นะครับแบบ ละเอียดแล้วก็จริงๆจังๆเพราะหลายท่านเนี่ยไปคำนวณเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายซึ่งมันไม่ถูกต้องไง นะครับเพราะไปคำนวณ เงินเดือนเดือนสุดท้ายเนี่ยบางคนเงินเดือนเดือนสุดท้ายคือ 15,000 แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ 15,000 นะครับมันทำให้เวลาคำนวณแล้วมันได้บำนาญเยอะแต่พอไปรับจริงมันได้บำนาญน้อยแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า ตังหิดตะหิดว่าเฮ้ยอ้าวไอ้สูตรคำนวณที่มันว่ามามันทำไมมันคำนวณผิด หรือเปล่านะทำไมมันถึงไม่ได้ตามที่คำนวณไว้ไม่ได้ตามที่คำนวณไว้เพราะฐานเงินสมทบ60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจริงๆมันไม่ใช่ฐานนั้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นเวลาคำนวณฐานจริงๆมันคำนวณแบบนี้แหละถามว่าทำไมประกันสังคมนะครับเขาคำนวณได้เป๊ะคำนวณได้แม่นยำเพราะเขาเก็บข้อมูลลง database เอาไว้นะครับเวลาเอามาคำนวณเนี่ยเขาก็เปิดระบบนะครับมันคำนวณให้อัตโนมัติเลยเพราะเขารู้ไงว่าเขามันมีการส่งมากี่บาทนะส่งมากี่บาทแล้วก็แปลงกลับมาเป็นฐานเนี่ยมันเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เพราะนั้นการคำนวณที่ถูกต้องก็จะทำให้ข้อมูลแม่นยำขึ้นนั่นเองนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา39นะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ